มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอล ยอมรับว่าทีมของเขาได้รับโชคช่วยเล็กน้อย ในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่า 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา เนื่องจากทีมเจ้าบ้านเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และเกือบจะออกนำก่อน อาร์เตต้าชี้ว่าการเซฟลูกโหม่งของโอลลี่วัตกินโดยดาบิดรายา มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผลลัพธ์ของเกมนี้ พอๆกับการที่เลอันโดร ทรอสซาทำประตูขึ้นนำให้กับทีมอย่างรวดเร็วหลังจากที่ลุกจากม้านั่งสำรองลงมาเล่น ขณะที่โทมัสปาเตก็ซัดลูกปิดเกมให้อาร์เซนอลคว้า 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ อาร์เตต้ากล่าวว่าเราต้องเปลี่ยนโมเมนตัมของเกม เราเล่นได้ไม่ไหลรื่น และพวกเขาเหนือกว่า พวกเขามีโอกาสทอง แต่ดาบิดรายาเซฟได้อย่างเหลือเชื่อ และมันเป็นโมเมนต์ที่สำคัญของเกม ผมมอบโมเมนต์ให้กับเลอันโดร ทรอสซาเช่นกัน ที่นี่เป็นสนามที่ยากแก่การมาเยือน และเราต้องการดาบิด นอกจากนี้ อาร์เตต้ายังกล่าวถึงฟอร์มการเล่นของบูคาโยซาก้า และนักเตะคนอื่นๆ ที่มีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าชัยในเกมนี้ว่า ไม่เฉพาะซาก้าเท่านั้น แต่ทุกคนเล่นกันได้ดี แอสตันวิลล่า มีเกมรับที่ดีอย่างที่เราคาดเอาไว้ แต่เราปรับตัวได้ และทีมเล่นกันด้วยความกล้าหาญ แต่เป็นอีกครั้งที่คุณต้องการนักเตะที่โดดเด่น อาร์เตต้ายังยอมรับว่าทีมมีโชคนิดหน่อยในเกมนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ช่วยให้ทีมสามารถคว้าชัยชนะได้ นอกจากนี้เขายังพูดถึงการขาดหายไปของกาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บ และกล่าวว่า หากมีโอกาสในการเสริมทัพเพิ่มเติม ทีมก็พร้อมที่จะทำเพื่อความแข็งแกร่งของขุมกำลัง เรามีโชคนิดหน่อย และนักเตะบางรายมีฟอร์มที่โดดเด่น มันจึงทำให้เราชนะ เราแฮปปี้กับขุมกำลัง เรามีกาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บ และเราคิดถึงเขา หากมีอะไรที่เราสามารถทำได้ เราจะทำ อาร์เตต้ากล่าวทิ้งท้าย